สบายดีปีใหม่ มื้อนี้วันที่1เดือน1 2021เปิดโตเปิดโตหอยโข่งหอยโข่งสองแรงหอยโข่งสองแรง สูบน้ำพอง ไปเบิ่งตัวปั๊ม ตัวปั๊ม นอนอยู่น้ำพอง ฮึบ นี่ครับ สูบน้ำพอง อันนี้น้ำพอง น้ำพองน้ำพอง สองแรง หอยโข่งสองแรง แล้ว เราเดินสายไฟ เดี๋ยวเราไปดูแผงกัน
ตัดหน่อย
ที่เปิด
ตัดแล้ว น้ำมันสิบ่เท่าไหร่เจ้
สวนกล้วย สวนกล้วยเพิ่นหลาย
สายดินเฮาบ่ได้มาแต่
เป็น451ครับ นะ451
451
ครับวนเกิน
นี่ ติดตั้งแผงอยู่สวนกล้วย
แต่เดี๋ยว
451นี่ขึ้นไปหรือว่าวนเกิน
410 วัตต์